คราวนี้ใครจัดให้เธอเหรอ หาผลประโยชน์จากทีมแพทย์ ฉลาดเหมือนกันนะ พูดจริงๆนะ มีคนเก่งแบบนี้แนะนำให้รู้จักหน่อยสิ พอดีว่าฉันก็อยากเปลี่ยนคนในทีมอยู่เหมือนกัน
อย่าเปลี่ยนคนในทีมเลยเธอเปลี่ยนสมองน่าจะดีกว่า
หมายความว่ายังไงฉินเฟย
ฉันด่าเธอไงไม่เข้าใจเหรอ เธอว่าฉันหาผลประโยชน์จากทีมแพทย์และเอาการกุศลมาเป็นเครื่องมือฮะจิ้นเหวยเหวยในสายตาเธอทุกคนจะต้องเป็นพวกนอกรีตเหมือนเธอกันหมดเลยใช่ไหมะ
ฉัน ฉินเฟยเธออย่ามาแอบใส่นะเธอก็แค่หลอกตัวเองว่าเธอไปเข้าร่วมดาราจิตอาสาอะไรนั่นโดยไม่มีเจตนาแอบแฝง ฉันไม่เชื่อเธอหรอก
เธอฟังฉันให้ดีนะ ฉันฉินเฟยเป็นคนซื่อตรง เดินมาถึงวันนี้ได้ก็เพราะตัวเองล้วนๆ คนที่จิตใจต่ำๆอย่างเธอ ทั้งชีวิตก็เรียนรู้ไม่ได้หรอก